วันนี้มารีวิว Fluke Scanner microscanner POE นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่ยังไม่ผ่านการใช้งาน อันนี้เปิดขึ้นมาครับจะเป็น test สายปกติโดย test โดยตัวรีโมทนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ตัว POE นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ POE อ่ะ POE ตัวนี้จ่ายไฟเป็น อ่า POE เอ ที นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า วัตต์นะครับ เป็นคลาสสี่ คู่ หนึ่งสองสามหก นะครับ จ่ายไฟ แล้วก็ในกรณีจะใช้โทนนะครับ ก็ใช้โหมดโทนได้ เป็น Intelligent Tone นะครับ หรือจะเปลี่ยนเสียงนะครับ เป็น Analog Tone ก็ได้เหมือนกัน Intelligent Tone จะมีสอง สองเสียงนะครับ แล้วก็ Analog Tone จะมีสี่เสียง ก็ประมาณนี้ สำหรับงานติดตั้งค้นหาสายนะครับ ช่างมืออาชีพควรมีไว้ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกล้อง POE หมด ติดตั้งกล้อง ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ test POE ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ทำไมเครื่องไม่ติดไม่ผ่านอะไรยังไงครับ ตัวนี้สายเปิด สายเปิดก็จะแสดงเป็นสายเปิด นี่แสดงรีโมท โอเค ก็เท่านี้ครับ